สวัสดีครับ วันนี้พบกับพระเนื้อชินตะกั่วนะครับ เป็นพระกรุนะครับ ซึ่งแตกกรุในปี 2440 นะครับ สมัยสมเด็จร.5 นะครับ แตกกรุที่วัดพระศรีมหาธาตุพิษณุโลกนะครับ ตามข้อมูลนะครับที่รู้มาเนาะ และอันนี้ก็พระเขาเรียกว่าชินราชใบเสมานะครับ ลักษณะพระท่านก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ลักษณะเหมือนกับใบเสมาที่อยู่ ข้างๆกระโบสถ์นั่นนะครับ เขาเรียกจึงเรียกว่าชินราชใบเสมานะครับเนาะ ดูด้านหลังนะครับ ความเหี่ยวย่น กายภาพนะครับ การเปลี่ยนแปลงของพระนะครับ ที่มีอายุมากครับ คราบกรุก็ จะซึมลึกเข้าไปใน เนื้อของชินตะกั่วนะครับ จะมีคราบนวลเทานะครับ จะมีคราบนวลเทานะครับ นี่ก็แสดงว่าอายุท่าน หลายร้อยปีมาแล้วนะครับนี่ ซึ่งสมัยนี้ก็หาพบยากเลยนะครับ หาพบยากแล้วก็เป็นสิ่งที่ล้ำค่านะครับ ที่ใครเห็นใครเจอใครพบก็ต้องเก็บ เอาไว้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าผ่านกาลเวลามานะครับ พระกรุในสมัยนั้นก็ แตกกันอยู่หลายกรุนะครับ แต่นี้ผมจะเสนอแต่กรุวัดพระศรีมหาธาตุครับ แล้วก็มีกันอยู่หลายพิมพ์เหมือนกันครับ อันนี้อีกเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ชินราชใบเสมาฐานสูงก็มีนะครับ แต่ของผมนี่เป็นฐานเตี้ยนะครับเนาะ ครับ พระกรุต้องสังเกตดูคราบกรุนะครับเพื่อนๆครับแต่บางคนก็อาจจะมีความรู้เยอะกว่าผมนะครับเนาะ แต่ผมก็ไม่ใช่เซียนนะครับ ผมก็เป็นคนแบบสะสมพระแล้วก็หาข้อมูลนิดๆหน่อยๆเผื่อ คนไหนที่ยังไม่รู้นะครับ ไม่ได้อวดโอ้อวด ว่าตัวเองมีความรู้อะไรมากมายหรอกนะครับ แต่ที่ เล่นพระก็เพราะศรัทธานะครับ ยิ่งพระเก่าๆหายากอย่างนี้ผม ยิ่งชอบเก็บชอบสะสมนะครับ เพราะหายากมาก บางที บางคนหาทั้งชีวิตก็ยังหาไม่เจอนะครับ ถ้าไม่ได้ใส่ใจในเรื่องพระกรุนะครับ เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมอยากได้แล้วก็ สิ่งที่ต้องการนะครับเสียหลายคนก็ อยากได้บางทีก็ไม่มีโอกาสนะครับพระกรุหลายร้อยปีมาแล้วนะครับ สังเกตที่คราบกรุนี่นะครับ เน้นที่คราบกรุนะครับเนาะกรุนวลเทาและก็กาลเวลานะครับ กายภาพ ที่เปลี่ยนแปลง ยิ่งเก่า ความเหี่ยวย่นนะครับ ความเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติที่เกาะอยู่ในองค์พระนี่นะครับ ครับ ผมว่าพระเก่านี่เล่นง่ายกว่าพระใหม่นะครับ เพราะพระใหม่ตำหนิอะไรเขาก็ทำได้หมดนะครับ พอปั๊มปุ๊บเข้ามาก็ แท้กันทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าตำหนิอะไรก็ทำได้หมดนะครับ เดี๋ยวนี้ถอดก็ถอดฝีมือเลยนะครับ แต่อย่างนี้นี่เก๊ไม่ได้หรอกครับนี่เพราะทำกรุแล้วมันไม่คือครับมันไม่เหมือน บ้านผมว่าไม่คือเนาะโคราชเนาะ มันไม่เหมือนนะครับครับกรุมันจะไม่เหมือนนะครับ ครับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับขอให้ทุกท่าน เพื่อนๆที่ติดตามมีแต่ความสุขความเจริญครับเงินทองไหลมาเทมานะครับสวัสดีครับ